สายพลาสติก PP นะครับที่ได้มาจากพวกกล่องพวกลังที่เขารัดมานะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับมีประโยชน์นะครับ ผมทำ diy ไปแล้วหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ล็อกสายไฟนะครับ หรือว่าเราจะไว้มัดพวกถุงกระสอบก็ได้นะครับ ถ้ามันสั้นไปนะครับวันนี้จะแนะนำอีกเทคนิควิธีกับการผูกเชือกต่อเชือกแบบนี้ให้มันยาวขึ้นนะครับ ที่ต่อเชือกแบบนี้ให้ง่ายขึ้นนะครับทำแบบนี้ครับ มัดให้เป็นปมก่อนนะครับเพื่อนนะครับมัดให้เป็นปมก่อนหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อเรามัดเป็นปมได้แล้วแบบนี้ใช่ไหมครับจากนั้นให้นำอีกเส้นที่จะต่อนะครับ สอดครับ สอดเข้าไปตามร่องเดิมนะครับ สอดตามเส้นเดิมเลยครับเพื่อน อ้อมตามเส้นเดิมไปแบบนี้ครับ อ้อมไปเลยนะครับ อ้อมตามเส้นเดิมไปนะครับ สอดไปแบบนี้ครับ สอดตามเส้นเดิมไปเลยนะครับ โอเคเมื่อเราสอดได้แล้วก็ดึงทั้งสองเส้นเลยนะครับ ดึงพร้อมกันแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะทำให้เส้นเรายาวขึ้นนะครับ เชือกเรายาวขึ้นสามารถจะ มัดของเราได้